หูฟังรุ่น MW65 Limited Edition นะครับ มาพร้อมกับกระเป๋า Zero Halliburton ที่มีลายเซ็นของเควิน Durant โดยจะมีเพียงแค่ 20 ชุดเท่านั้นในประเทศไทยสำหรับกระเป๋า Halliburton นะครับเป็นแบรนด์ระดับตำนานที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1938 ครับ โดยโด่งดังมากในวงการบันเทิงของฮอลลีวูดนับตั้งแต่ช่วงปี 1940 และดังถึงขีดสุดเมื่อบริษัท Zero ได้เข้าทำการซื้อและทำกระเป๋ารุ่น Zero Halliburton ที่นำหินจากดวงจันทร์กลับมาพร้อมกับอพอลโล 11 จึงทำให้กระเป๋า Zero Halliburton โด่งดังในเรื่องของความทนทานและดีไซน์ที่เป็นอมตะสำหรับตัวหูฟังนั้นทำจาก anodized อลูมิเนียมซึ่งมีความทนทานไม่แพ้ตัวกระเป๋าเช่นเดียวกัน เพราะการ anodize คือกระบวนการใช้ไฟฟ้าในการเพิ่มความหนาแน่นของตัวออกไซด์ซึ่งจะไปเคลือบที่ผิวของอลูมิเนียมและช่วยป้องกันจากสิ่งแวดล้อมต่างๆ พร้อมกับเพิ่มความแข็งแกร่งและความมันเบาให้กับอลูมิเนียมอีกด้วยสำหรับสายคาดหัวหุ้มด้วยหนังวัวแท้สามารถบิดยืดได้อย่างอิสระ ด้านในมีสัญลักษณ์บอกว่าฝั่งไหนซ้ายฝั่งไหนขวา ตัว ear pad หรือบริเวณหูฟัง นอกจากจะหุ้มด้วยหนังแกะนุ่มๆแล้ว ด้านในยังเป็น Memory Foam โฟมที่สามารถช่วยลดแรงกดทับได้เป็นอย่างดี โฟมชนิดนี้ถูกคิดค้นในปี 1966 โดยทีมนักวิทยาศาสตร์ขององค์การ NASA โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อลดแรงกดทับของเส้นเลือดฝอยในกล้ามเนื้อของนักบินอวกาศ เพราะฉะนั้นการใส่หูฟังตัวนี้จึงรู้สึกสบายไม่เจ็บหูเลย ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่าผมคนนึงเป็นคนที่ไม่ชอบใส่หูฟังแบบนี้เลยครับ เพราะว่าใส่แล้วจะรู้สึกเจ็บบริเวณด้านหลังของหูครับ แต่ว่าหลังจากที่ใส่ตัวนี้แล้วได้ 3 ชั่วโมงกลับไม่รู้สึกอะไรเลย แต่หลังจากที่ผมใส่นานเกิน 5 ชั่วโมงก็มีเริ่มรู้สึกบ้างครับ แต่ว่าไม่เท่ากับหูฟังธรรมดา เพราะตัวอื่นที่ผมเคยใส่นั้นแค่ 1 ชั่วโมงเนี่ยผมก็เริ่มเจ็บหูแล้วครับ อาจจะเป็นเพราะว่าน้ำหนักที่เบาด้วยครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีน้ำหนักเพียงแค่ 245 กรัม ถือว่าเบามากใส่แล้วไม่รู้สึกถึงความอึดอัดเลยแม้สักนิดเดียว อีกหนึ่งส่วนสำคัญเลยก็คือตัวปรับขนาดของหูฟังที่เลื่อนเข้าออกได้อย่างนุ่มนวลครับ มันไม่ใช่การเลื่อนที่มีข้อต่อมีเสียงดังแกรกๆเหมือนที่เราเคยเห็นกัน ซึ่งนอกจากให้สัมผัสที่ดีและปรับขนาดได้ตรงตามความต้องการแล้ว ความกระชับที่ได้มาก็แน่นด้วย ซึ่งผมได้ทดลองใส่หูฟังแล้วส่ายหัวไปมา ตัวหูฟังก็ไม่มีการขยายออกหรือว่าหลุดออกจากหัวเลยครับ และที่พิเศษที่สุดอย่างที่บอกไปครับเควิน Durant ได้มีโอกาสออกแบบลายสีของหูฟังตัวนี้ด้วย ซึ่งตรงนี้จะเป็นสี Silver Grey ที่มาพร้อมกับกระเป๋าสุดหรูที่มีลายเซ็นของเควิน Durant ด้วยครับ โดยรวมแล้วสำหรับดีไซน์นั้นเขาทำออกมาให้ดูเป็นของแพงครับ ไม่ว่าคุณจะแต่งตัวแบบไหน ขอให้มีหูฟังนี้คาดเอาไว้ คุณก็จะดูดีมีระดับขึ้นมาทันที 35% ทีนี้เรามาดูในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานกันหน่อยดีกว่าครับ เรื่องของเสียงจริง ๆ แล้วเราไม่จำเป็นต้องกังวลเลยครับ เพราะว่าแบรนด์ Master and Dynamic เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วครับ ซึ่งเสียงที่ได้ออกมานั้นจะออกมาทางนุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบฟังเพลงร็อกแบบแสบๆหู หรือว่าเพลงแรปเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ แต่ว่านอกนั้นเนี่ยได้หมด อีกหนึ่งอย่างที่หูฟังตัวนี้ทำได้ดีมากๆเลยนะครับนั่นก็คือการแยกส่วนของเสียงครับไม่ใช่เพียงแค่แยกซ้ายขวาเท่านั้น แต่ว่ายังทำให้เรานั้นรู้สึกได้ถึงความใกล้ไกลของเสียงอีกด้วย ขนาดผมเปิดเพลง I Wanna Hold Your Hand ของ The Beatles ยังสัมผัสได้เลยครับว่ากลองนั้นอยู่ห่างเฉียงไปที่ซ้ายมือประมาณ 54 องศา และอยู่ระยะห่างประมาณ 3-4 เมตร ส่วนคนร้องนั้นก็อยู่ตรงหน้าใกล้ๆของเรานี่แหละสำหรับตัวเลขที่ผมยกมานั้นอาจจะฟังดูโม้นะครับ ซึ่งผมก็โม้จริงๆนั่นแหละครับ แต่ว่าความสัมผัสใกล้ไกลที่ได้นั้นอันนี้ของจริงครับ หูฟังตัวนี้นะครับมากับบลูทูธเวอร์ชัน 4.2 ครับ ที่มาพร้อมกับระบบ aptX ซึ่งถ้าหากว่าใครไม่รู้จักเนี่ยก็ผมขอพูดอธิบายง่ายๆแบบนี้แล้วกันครับว่ามันคือเทคโนโลยีที่ทำให้เสียงนั้นใกล้เคียงกับต้นฉบับมากที่สุด โดยเฉพาะกับเสียงพูดของคน ผมรู้สึกว่ามันดีขึ้นพอสมควรครับ ยิ่งนั่งฟังตอนหวยออก พอหลับตาแล้วเนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่าเหมือนอยู่ในกองสลากจริง ๆ เลยครับ
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่12 343 742
แต่ถ้าหากว่าใครไม่ชอบระบบบลูทูธนะครับเขาเองก็มีสาย AUX มาให้ด้วยครับ ซึ่งสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดก็คือตัวสายแบบที่เป็นเส้นทอครับ ไม่ใช่แบบซิลิโคน เพราะงั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับเรื่องของสายหักหรือว่าสายพันกันจนแบบเอาออกยากนะครับ และสำหรับใครที่จะเอาหูฟังตัวนี้ขึ้นเครื่องบินนะครับเขาก็มีอะแดปเตอร์มาให้ด้วยนะครับ ตัวสายชาร์จเองก็เช่นกันครับ มาในรูปแบบของเส้นทอครับ สามารถที่จะเสียบเข้าหูฟังได้โดยตรง แบบที่เป็นหัว USB Type C หรือถ้าหากว่าใครไม่มี Type C เขาก็จะแถมอะแดปเตอร์ที่เป็นหัว USB แบบธรรมดาให้ด้วย และที่น่าประทับใจก็คือคุณชาร์จหูฟังนี้เพียงแค่ 15 นาทีเท่านั้นครับ ก็สามารถใช้งานได้ถึง 12 ชั่วโมงจนถึง 24 ชั่วโมงอีกด้วย ในเรื่องของระยะเวลาในการใช้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 12-24 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับลูกเล่นอย่าง ANC หรือว่า Active Noise Cancellation หรือที่พูดง่ายๆก็คือระบบตัดเสียงรบกวนรอบข้างนั่นเองครับ ซึ่งจะแบ่งออกมาเป็น 2 ระดับครับ นั่นก็คือแบบ low กับแบบ high ซึ่งระดับ low เนี่ยจะตัดออกไปประมาณ 30%ครับ แล้วก็ระดับ high เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 50%ครับ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับ และเสียงที่ตัดได้ดีนะครับก็จะเป็นพวกเสียงกลางๆเสียง noise นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงพัดลม เสียงแอร์ เสียงรถวิ่งผ่านอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นเสียงที่มันมีความแหลมขึ้นลงมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นเสียงพูดคุยกันต่อหน้าอย่างเงี้ยครับ อาจจะได้ตัดไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ เมื่อเปรียบเทียบกับตัวรุ่นอื่นๆ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดตเมนะฮะ
แต่ถ้าหากว่าถามว่ามันโอเคไหมมันก็อยู่ในระดับที่น่าพอใจแล้วครับ เพราะถ้าหากว่าตัดเสียงเยอะเกินไป มันก็จะแอบอันตรายเหมือนกันครับ เพราะว่าคุณจะไม่ได้ยินเสียงรอบข้างเลย และสำหรับโหมดนี้นะครับก็เหมาะสำหรับคนที่กำลังอ่านหนังสือ หรือว่าต้องการดูซีรีส์ในโหมดนี้เนี่ยก็จะช่วยมากๆครับในการกันเสียงรบกวน โดยสำหรับการใช้งานโหมด ANC นี้นะครับจะมีปุ่มบริเวณซ้ายมือนี่แหละครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมกด 1 ครั้งนะครับตัวหูฟังก็จะมีเสียงบอกครับว่าตอนนี้คุณอยู่ในโหมดไหนจะเป็นโหมด off โหมด low หรือว่าโหมด high เนี่ยเดี๋ยวตัวหูฟังเนี่ยมันจะแจ้งให้ทราบครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่หูฟังด้วยนะครับเวลาตอนที่กดสำหรับด้านขวาครับก็จะมีอีก 3 ปุ่มนะครับอย่างที่เราเห็นเป็นสีแดงอยู่นี้นะครับปุ่มด้านบนคือเพิ่มเสียง ปุ่มด้านล่างคือลดเสียง ส่วนปุ่มตรงกลางเนี่ยจะเป็นเล่นหรือหยุดเพลงนั่นเองครับซึ่งปุ่มตรงกลางเนี่ยนอกจากจะใช้สำหรับการเล่นหรือหยุดเพลงแล้วนะครับตอนที่มีคนโทรมาเนี่ยคุณก็สามารถกดปุ่มตรงกลางนี้เพื่อรับสายหรือตัดสายได้ครับ พูดถึงการสนทนาผ่านโทรศัพท์ของเจ้าตัวนี้หน่อยดีกว่าครับ เพราะเขามีระบบตัดเสียงไมค์อย่าง Beamforming ด้วยนะฮะ ซึ่งเป็นการตัดเสียงรอบข้างออกด้วยเหมือนกัน ซึ่งมันจะโฟกัสเฉพาะเสียงของคนพูดนะครับ โดยจากการที่ผมลองใช้แล้วเนี่ย คนที่ผมคุยด้วยเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกเหมือนผมเนี่ยพูดอยู่ไกลๆมือถือครับ แต่ว่าสำหรับตัวเสียงแล้วชัดเจนดีไม่มีปัญหาครับขอสรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับหูฟัง Master and Dynamic รุ่น MW65 Kevin Durant Edition เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการใส่หูฟังนานๆครับต้องเดินทางบ่อยๆ เพราะว่าน้ำหนักค่อนข้างเบาครับใส่แล้วไม่เมื่อยครับแถมยังทนทานทั้งตัว body และแบตที่ใช้งานได้นานสูงสุดถึง 24 ชั่วโมงอีกด้วย แต่สิ่งที่ทำให้หูฟังตัวนี้น่าสนใจและน่าเป็นเจ้าของมากที่สุดก็คือความพิเศษที่มันหาที่ไหนไม่ได้อีกครับเพราะตัวกระเป๋า Zero Halliburton ที่มีลายเซ็นของ Kevin Durant เนี่ยมีไม่กี่ตัวในโลกเท่านั้นครับนอกจากนี้ตัวดีไซน์ของหูฟังนั้นยังเท่มากๆเหมือนหูฟังนักบินสมัยก่อนเลยใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งต่อให้เรามองในมุมของแฟชั่นตัดการใช้งานออกไปเลยนะครับ การที่เอามาคาดไว้ที่คอเฉยๆเนี่ยมันก็ทำให้คุณดูดีมีระดับขึ้นมาทันที จนอาจจะเรียกได้ว่ามันคือเครื่องประดับชิ้นหนึ่งเลยก็ว่าได้ และยิ่งด้วยตัวกล่องที่ดูพรีเมียมสุดๆ ยิ่งทำให้ดูดีเวลาที่ถือไว้ แต่ถ้าหากว่าพูดถึงในการใช้งานจริง ๆ เราคงไม่ถือกระเป๋านี้ไปด้วยตลอดเวลาหรอกใช่ไหมล่ะครับเขาก็เลยมีถุงแบบนี้มาให้เพื่อความสะดวก แล้ววางกระเป๋าไว้สวยๆในบ้าน เผื่อว่าเวลามีสาวๆเข้ามาจะได้อวดได้ว่า นี่คือของสะสมที่เราชื่นชอบ กระเป๋าใบนี้คือกระเป๋า Zero Halliburton ยี่ห้อเดียวกันกับกระเป๋า Neil Armstrong ที่ไปเก็บหินมาจากดวงจันทร์ แถมตัวหูฟังก็มีนักบาสที่รอขึ้น Hall of Fame อย่างเควิน Durant มาดีไซน์ให้อีกด้วย ซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยครับว่าไม่ต้องอวดหรอกครับ เพราะว่าผู้หญิงกว่า 95%เนี่ยเขาไม่สนใจเรื่องนี้หรอกครับ สิ่งที่เขาอยากให้คุณทำก็คือนั่งฟังเรื่องของเขามากกว่า แต่คนที่สนใจเรื่องนี้จริง ๆ ก็คือเพื่อนของคุณครับ เพื่อนของคุณจะต้องถามแน่นอนว่ามันคืออะไรถ้าหากว่าเขาเข้ามาในบ้านของคุณ หรือไม่ก็ถ้าหากว่าวางไว้ที่ทำงานคนที่คุณมาคุยธุรกิจด้วย เขาก็จะรู้ทันทีเลยครับว่าคุณคือคนที่รักในคุณภาพ ใส่ใจในรายละเอียด และดูมีคลาสขึ้นมาทันที และสำหรับคนที่ไม่อยากวางกระเป๋าไว้เฉยๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยข้างในก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยน adapt ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเอาไปใส่กล้องหรือว่าอุปกรณ์อื่นๆเองก็ทำได้เช่นเดียวกันครับ